พี่บอยมาถึงแล้วนะคะอ้ายลงเคียงอยู่ที่นครพนมแล้วค่ะ มาหอดงานที่เรนูนครแล้วค่ะ กินข้าว กินข้าวเพิ่มพลังก่อน
น้ำ
พี่อาร์ตมีการชิม
ครับ
มีการชิมด้วย พี่อาร์ตแดนซ้อม ยังบ่หอดมองขึ้นนั่นแค่แลดขึ้นก่อนนักดนตรีเจอเอาว่าซั่น ขึ้นก่อนดนตรี พี่บอยได้ อ้ายได้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านตำบักหุ่งข้าวเหนียว
แถวนี้มันใกล้บ้านตัวบ้านบ้านนั่นเอง
เพิ่นปิ้งอยู่หน้าวัด หอมหอม เออ จังว่ามีอันมองให้เขาเจ้าอันเซาห่มนอนดีดี ไอ้แม่ เอ้า กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนนะครับ สมัครด้วย กะจีเอาตอนไกล เดี๋ยวน้องกินไอ้เอจะแซ่บบ่ ค่อยๆกินเด้อ ไอ้กินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง โอยแล้ว ทางนั้นก็โอยแล้ว อย่าหายใจแห้งเด้อ อุ้ยเลขงามแน่นมักเลขจังซี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอ้กินข้าวค่ะ
วันนี้
แม่นบอก แม่นติ โอ้ว้าว มีสองตัวซ้ำนี่ติ
แม่มาจากบ้านไหน
แม่น กล่องแม่บ่ตรง แม่นอนบอแม่น มั่วไปแล้ว อืม ไอไอขึ้นเครื่องอยู่ขอนแก่น
หมดไปตัดพูดข้างขึ้นนะ
ไปซ้อม ไปซ้อมสคริปต์โชว์เอ่อคอนเสิร์ต เอ บี นะคะ วันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่หนึ่งเนี่ย ไอก็เลยไปซ้อมไปซ้อมแล้วก็นั่งเครื่องกลับมาลงเครื่องอยู่ที่นครพนม แล้วก็พี่อาร์ตไปฮับออกกลับมางานอยู่ที่เรนูนครค่ะมาหอดก็หิวข้าวต้องไปกินข้าวเพิ่มพลังก่อน คืนนี้ชมฟรีสอดแจ้งนะคะ สามารถสามงวดแล้วไว้กับพี่น้องไว้ อืม ได้ปิ้งไก่บ้านตำบักหุ่งกับ กับทอดอิหยังทอดเห็ด หรือแคบหมูนี่แหละ
แต่งหน้าในลูกกะทิไปใส่มากจะมาแต่งหน้า
<laughs> เขียวแล้วเขียวแล้ว
เมื่อเนี่ย
อืม ใช่
จะล่าเห็นอย่างคือบอกอดสาว เมื่อมันบ่ฝนตกนี่คือบ่อดสาเอาโหลสิล่าอย่างไหน
เชิงเวทีเดี๋ยวนี้ก็กำลังประกวดอ่าสาวงามประเภทสองค่ะพี่น้อง ประกาศรางวัลแล้วนะคะ แล้วก็ทำการแสดงสามทุ่มเป็นต้นไป พี่น้องก็ฟ้าวๆมาให้กำลังใจ ตั้งแต่เว้นๆแล้วพี่น้องเฮา
แม่
อีแม่มาปูสาดไว้ตั้งแต่
โทรศัพท์ชาเลยบ่อยเลย
เว้นๆจนว่าเต็มเดินแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพี่บอยกินข้าวก็แต่งหน้า แล้วก็เจอกันหน้าเวทีนะคะ